เอาละฮะขอต้อนรับเข้าคุณผู้ฟังนะฮะเข้าสู่เมโล9.75นะฮะอยู่ด้วยกันแบบนี้ครับกับ Idol p l a y r o o m นะฮะแล้วก็หนึ่งเพลงเพลงนี้ที่เปิดต้อนรับเทศกาลแบบโอ้พิ่งผ่านมานะกับเทศกาลแห่งความรักเทศกาลแห่งวาเลนไทน์นะครับก็เลยจัดเพลงนี้ให้นะของวงเชลนะฮะขอแค่เธอบอกมา Are you ready แค่คุณ Are you ready ฮะเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้ทันทีครับผมนี่อีกหนึ่งซิงเกิลดีๆนะฮะจาก2หนุ่มวง เทลนะครับแล้วก็ที่สําคัญวันนี้นะครับแน่นอนเมื่อวานหลายคนน่าจะเจอกับบรรยากาศแห่งความรักนะครับโซช่งโซเชียลนี่ความรักเต็มไปหมดเลยนะวันนี้เลยอยากจะพาคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะมาทําความรู้จักกับอีก2หนุ่มวงเทลนะที่เป็นคนที่ โอ้โหถ่ายทอดอารมณ์เพลงรักออกมาได้อย่างแบบใครที่แบบยังจมปักกับรักเก่านะฮะเริ่มต้น move on ไปเจอคนรักใหม่ๆกันดีกว่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับเพลงเพลงนี้กันด้วยนะฮะเอาล่ะนะฮะ special talk กันเลยดีกว่านะฮะเริ่มต้นชั่วโมงแบบนี้สัมภาษณ์พิเศษแบบนี้ครับพี่โดองนะฮะขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับรวมไปถึงศิลปินนะฮะวงเทลนะครับเข้ามายืนรายการเมโล9 7.5สวัสดีครับ สวัสดีค่ับมาแล้วมาแล้วเอาละฮะเดี๋ยวเราจะให้สองหนุ่มมุงเทลนะครับทักทายแฟนๆที่เมโล9เก้าเรวมไปถึงรายการไอดอลเพลูมุมแนะนำตัวกันหน่อยครับเชิญครับครับผมชื่อพลจังนะครับเป็นปัจจุบันเ,เขียนเนื้อเพลงครับแล้วก็เป็นร้องนำครับตำแหน่งร้องนำองอโอโเ,พเพลงนี้ฟังแล้วสวัสดีครับ ผิดจังหวะซะเลยได้ครับได้ครับเชิญหน่อยฮะสวัสดีครับผมแทนไทยครับผมผมทำดนตรีครับแล้วก็เล่นกีตาร์ครับก็ลองตามแทนไทยกับพลจันนี่รู้จักกันมานานหรือยังฮะก่อนที่จะมาทำซิงเกิลครับนานเราครับจริงๆก็ประมาณแปดปีครับแปดปีครับผมโอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวพี่หลงถามนิดนึงก็คือพวกคุณเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก่อนที่จะมาทำซิงเกิลร่วมกันโอ้ใช่ครับ ว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวคนนึงแบบว่าทําทํานองคนนึงแต่งเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มารวมตัวกันตั้งแต่สมัยเรียนชอบดนตรีแนวเดียวกันด้ไหมครับสองคนเราจริงๆถ้าตอนเริ่มต้นเล่นดนตรีอะะรย่งหนังคู่นะะยังยังไม่ได้ชอบแนวะเดียวกันเท่าไหร่แต่ว่าพอเหมือนอ,อพอโตมาเรื่อยๆะะก็เริ่มแบบมีอะไรใกล้เคียงกันมากขึ้นอะรแล้วก็เหมือนมีจุดต,ตรงกลางอืมอืมอืมใช่นะครับผม มีความรักเหมือนเหมือนกันนะแล้วก็มีดนตรีอ่าสไตล์หรือคล้ายคลึงกันอะไรเงี้ยถามก่อนที่ไปถึงเรื่องเพลงเพลงนี้นะครับอ่าเป็นยังไงบ้างกับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ครับสองคนไปฉลองปาร์ตี้วาเลนไทน์กันที่ไหนมาครับผมผมอยู่บ้านเลยครับอ่าอ่โอ้นี่นี่ป้องกันโควิดครับผมดีมากไม่ออกไปไหนเวนออกไปเที่ยวต้องตรวจคิดว่าออกไปแล้วจะคนเยอะเหมือนกันกอไม่รู้แบบ ไม่อยากไปแย่งกินแย่ง่เที่ยวเลยเออนะนะนะก็จริงเพราะว่าอะไรนะกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าถ้าเกิดออกไปไหนต้องอย่าลืมตรวจเอทเคด้วยเอทเคที่ห้องหมดพอดีนะผมจมูกไม่สูงพอดีครับออกวไปเลยแล้วของเราเป็นเป็นยังไงบ้างฮะกับบรรยากาศช่วงของความรักแบบนี้พร้อมกับเพลงของคุณผมว่ามันมันเปิดได้ในช่วงวาเลนไทน์เลยนะรู้สึกเหมือนพี่ดองใช่ค่ะจิง จริงๆเราสองคนตั้งใจปล่อยเมื่อต้นเดือนเผื่อว่าช่วงวาเลนไทน์จะเป็นเพลงที่แบบต้งใจใครอะไรเงี้ยครับนะครับเพลงนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ฟังนะครคุณผู้ฟังครับเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราใช้คำนี้ได้ไหมบางทีแบบความรักเก่าๆเนี่ยเราควรจะ,ะ move on เริ่มต้นใหม่ในช่วงวาเลนไทน์ปีใหม่ๆแบบนี้ใช้ได้ไหมฮะกับเพลงของพวกคุณ จริงๆก็คิดว่าได้นะ,ะผม่าผมคิดว่าอ่ะโอเคจริงมันไม่ได้เกี่ยวขนาดเนี้ยมันวันไหนมันก็ได้แต่แค่รู้สึกว่าพอเหมือนพอมันเป็นช่วงวาเลนไทน์บรรยากาศมันจะแบบมันจะทําให้เราสนใจเรื่องมีเป็นพิเศษอะไรเงี้ยครับว่าเราแบบผมมีคำลาครั้งใหม่ดียังอะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่กําลังเหมาะสมพอดีกับการที่เราจะแบบ เออโมเปอรดีกว่าวะเออเฮอเอฮะแล้วแล้วในในเราว่ันไทยละฮะเชิญครับครับผมเราว่าเราว่าช่วงวันเลนไทยมันเป็นจุดเปลี่ยนครับมันเป็นเหมือนเออเป็นเหมือนจุดที่เราจะเหมือนคนที่แอบรักก็อาจจะมาสารภาพรักคนวันเลนไทยอะไรเงี้ยครับคนที่คนที่จะอยากจะเกตโอเวอร์ก็อาจจะอยากเริ่มใหม่ในวันเลนไทยอะไรแบบเนี้ยครับซึ่งมันก็เลยจะตรงกับเออเพลงของเราตรงที่ว่า เพลงของเรามันเหมือนเป็นเพลงตั้งคําถามฝีฝ่ายหนึ่งว่าแบบเออจะไปได้วยกันไหมอะครับเขอ,อ,อแค่บอกมาว่าจะไปได้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทําให้เลยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเหมือนใช่มันก็เลยเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนว่าเออ ถ้าจะไปจะไปหรือไม่ไปถ้าไปก็จะได้มีแฮปปี้วาเลนไทน์ได้กันโอ้โหเหมือนประมาณแบบ Are you ready แล้วผู้หญิงบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลย Let's go เลยดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดฟอร์อมแล้วก็ไปด้วยกันเลยดีกว่าเนะอย่างนี้เดี๋ยวเราให้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีครับเด <laughs> ี๋ยวเราให้พลเนี่ย <laughs> พูดถึงเพลงเพลงนี้หน่อยนะฮะขอแค่เชอบอกมาเนี่ยคุณได้แบบแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้มาจากอะไรฮะเชิญคุณพลครับครับจริงๆก็เป็นแรงบันดาลใจจาก เรื่องของตัวเองนั่แหละฮะอืมอืมแต่ว่าหมายถือว่าเรื่องของเราเริ่มต้นมามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แฮปปี้นะครับผมเราแค่เหมือนมาอยู่เป็นจุดที่แบบเป็นจุดคนใหม่<อ>คนใหม่ที่เขามาเอเอ,เอล้วเสร็จปุ๊บเหมือนเขาก็เหมือน,นคุยกับเราไปเป็นเดือนละก็แต่ว่าก็เหมือนกลับมาบอกเราว่าเออในวันที่อะไรอะไรมันดูซีเรียสขึ้นเนี่ยเ,<อ>เขาเพิ่งรู้สึกว่าเขาลืมคนเก่าไม่ได้นะอืมอ่าผมก็อ่าเอาและ เออเาไงอ่ะเออแต่พอดีแบบเราดันไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าสามารถแบบน้อยใจไปเลยอย่างเช่นแบบเอมเออาบบว่าอย่างนั้นเราก็หนีดีกว่าหรือว่าทำไมเธอไม่จัดการตัวเองก่อนมาเจอเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ใช่คนนใส่แบบนั้นนะครับเราก็เป็นประเภทแบบเอออดีตก็คืออดีตเอางี้ละกันจะจะกลับไปไหมอ่ะอเราก็บอกว่าอ๋อไม่ไม่ไม่กลับ ไม่กลับแน่แต่แค่ลืมไม่ได้ก็ว่าโอเคได้เอางี้ก็ไม่ต้องลืมแล้วใหม่เลยทั้งมันอะไรยเงี้ยเออเอออคือไม่ต้องลืมความรักของเก่าด้วยแต่เหมือนกับว่าลองเปิดเปิดใจเริ่มต้นใหม่กับผมดูอีกครั้ง ใช่ <Yeah. S 1> oh. เพราะเดี๋ยวเวลาผ่านไปผมว่ามันก็คงค่อยๆอ,อ่ะเพราะแบบโอเคเราเรามาเจอเขาในวันที่เราพร้อมครับแต่ว่ากว่าเราจะพร้อมเราก็ไม่ได้มีใครไปเลยเป็นแบบหลากหลายปีมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้าใจว่าเออการลืมอ่ะมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วอืมม,อม,มันก็เก็เลยเข้าใจเขามาก อ,อไอ้ตรงจังหวะที่คุณเริ่มเข้าใจความรู้สึกของตัวคุณเองและเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคําว่ารักนะฮะที่อยากจะให้เขา move on ต่อไปหรือเปิดโอกาสเราต้องใช้คำว่าเปิดโอกาสต่อไปมันก็เลยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการทําเพลงเพลงนี้ขึ้นมาด้วยใช่ครับอบนี<ม>่ในในมุมของพลจันนะฮะแล้วในมุมของแทนไทยล้ะฮะเราทําอะไรกับเพลงเพลงนี้บ้างครับก็จริงๆผมทําดนตรีทั้งหมดเลยครับผม,ม,ม,มก็ ถ้าอพอถ้าได้ลองฟังดูมันจะเป็นเราอยากทําให้ดนตรีเพลงนี้มันมีความสนุกมีแบบมีมีจังหวะให้ได้ยกหัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าเรามาตีความอินเนอร์ที่พลังแต่งมา,ราจริงๆแล้วอ่ะที่เขาบอกว่าขอแค่เธอบอกมาว่าอยากจะลืมคนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะสร้างเรื่องราวใหม่ๆให้เลยอะไรเงี้ยมันดูใจสู้มากเลยมันเลยกลายเป็นดนตรีที่สนุกสนานแบบนี้แต่ แต่เราว่าในในความใจสู้อ่ะมันก็ยังมีความหวั่นใจอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเราถ้าแต่ถ้าเขาไม่บอกถ้าเขาบอกมาว่าไม่เอาเอออะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาขอจะเลือกคนเก่ายังลืมไม่ได้เราขอเวลาเออเออเออมันก็มันก็เจ๊งเหมือนกันก็เลยก็เลยใส่ความหวั่นใจความตุ้มต้นต่อมลงไปด้วยอะอะ ใช่ครับมันก็เลยออกมาเป็นทานองแบบสไตล์นี้แต่พอพี่หลงดูมิวสิกวิดีโอเนี่ยให้มันเหมือนแบบโอ้เป็นสตรีทไฟเตอร์เหมือนกันนะมีแบบว่าบาร์มีแบบบาร์พลังอะไรอย่างงี้มต่อสู้ไฟเตอร์ไอ้นึกถึงสตรีทไฟเตอร์เหมือนกันพอได้เพลงเออพอได้เพลงเสร็จแล้วแล้วได้เลยว่าอย่างมันดีเออแล้วเอมวีเนี่ยมันเป็นยังไงต่อมาฮะใครเป็นคนคิดครับใครเป็นคนวางรูปแบบมิวสิกวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาครับคือคือตอนเนี่เรา อ้าวแย่งกันพูดเีลยคอ่ะพนจันก่อนไหมหรือเปล่าพนพันพนจันก่อนอะฮะคือคือเราเนี่ยทําเพลงเสร็จมาระยะหนึ่งแล้วครับแต่ว่าเหมือนพอจังหวะที่เราจะได้ปล่อยเพลงนี้จริงๆอ่ะออืมเผมก็จะคุยกับแทนและว่าเออจะมีเอ็มวีไหมหรือไม่มีถ้ามีทําแบบไหนอะไรเงี้ยอืและทีนี้เหมือนแทนกับเติร์ดทีริเบิร์ดนะฮะครับอ๋อมีวีเติร์ดมาร่วมกำกับด้วย อใช่คือเคอสนันแฟนก็เลยเอาเพลงเนี้ยไปปรึกษาเติร์ดเลยว่าเออทำภาพยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเติร์ดทีลูเบิร์ดเขาเลยบอกว่าเอาแบบสตรีทไฟเตอร์่ะล่ะประมาณนั้นใช่คือเติร์ดก็เติร์ดก็คิดหมายถึงกลับไปคิดมาแล้วเอาเอาไอเดียกลับมาขายว่าเป็นแบบเออเป็นสตรีทไฟเตอร์ไหมเป็นแฟนใหม่กับแฟนเก่าสู้กันไปเลยอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็แบบเฮ้ย เออเป็นเป็นไอเดียที่ใหม่มากแล้วเราก็ชอบมากหมายส่วนตัววงสองคนเราก็ชอบมากอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วเฮ้ยแต่มันจะถ่ายยากหรือเปล่าวะเออมันมันจะมันจะทำยังไงนะเออในช่วงโควิดอะไรางี้ด้วยแต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นเขาผ่านมาได้ครับผมถือว่า ลากเลือดอยู่ม <laughs> ัเออโอ้ถ่ายเลยแล้วแล้วในมุมของพลจันเองอ่ะมิวสิกวิดีโอตัวนี้คุณถ่ายทํากันยากไหมเออยากไหมแต่นางเอกเซ็กซี่นะนางเอกดูเป็นแบบโอ้โหเซ็กซี่มาเลยดูแบบต่อยต่อยต่อยเก่งๆ,ๆด้วย <laughs> เป็นงไงบ้างครับพลจันนะของคุณจริงๆก็คือถ้าเกิดคิดภาพตอนแรกเลยรู้สึกทุกอย่างจะยากมากเออเออเออแต่พอดีว่าเราโชคดีก็คือมีแบบ ทุกคนจริงๆทุกคนใน MV คือเพื่อนนะครับไม่มีใครที่แ oh. บบไม่รู้จักหรือ้วยเลยเออออออจะเป็นแบบเพื่อนและรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย uh. ที่เขาแบบดึงๆกันมามาเราแบบอย่างนาเงเอกสองคนนีก็คือเหมือนเป็นแบบ ทีมแดนซ์ของละครนิเทศจุฬาอยู่แล้วม,มาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะฉีกขาได้แบบร้อยแปดสิบดูว่าแล้วทำไมแอติ้งแต่ละคนดูเหมือนเป็นมืออาชีพเลยทีเดียวที่แท้เป็นแบบเด็กจากนิเทศจุฬามาเลยแบบเออฮ ใช่ครับคือตอนแรกเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงใครมันจะไปบูกันแบบนั้นอตอนที่เราได้แคสติ้งนักแสดงที่แบบโอเคหน้าตาถูกต้องแล้วอะไรครับแต่ใครมันจะไปเตะสูงสีบกันอะไรได้อย่างนวัวหัวอะไรเงี้ยจนแบบพอได้เพื่อนมาช่วยอะ่ะต้าก็หาจนเจอว่าเอเอมีคนที่ทําได้แล้วก็ก็คือคนใกล้ตัวเรานี่เองแค่เราแบบไม่ได้นึกถึงอะไรเงี้ยครับโอ้โหนิเทศจุฬาปแบเมือ นี่เป็น,ปนอุตสาหกรรมในคณะนะฮะเอาเพื่อนที่รู้จักกันนะครับตอนแรกนี่คือถ้าเกิดไม่ได้สัมภาษณ์พวกคุณเนี่ยผมนึกว่าคุณไปเอาคนที่เป็นนักแสดงมาเล่นกันอยู่แล้วนะเพราะว่าแอคต้องแอคติ้งเนี่ยดูเหมือนเป็นแบบผ่าน MV มาเยอะแล้วอะ่ะนะฮะแล้วบรรยากาศทั้งหมด<อ>ที่อยู่ใน MV น็มีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรู้จักที่ไปดึงตัวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วของแทนไทยเองนะครับแทนไทยเองนะฮะหลังจากที่เราถ่ายทําเสร็จแล้วเราได้มีโอกาส ปล่อย m อมวตัวนี้ไปแล้วมีแฟนๆเนี่ยฟีดแบ็กกลับมาเป็นยังไงบ้างแทนไทยโอ้โก็จริงจริงอเราทำกันอย่างแบบกลั่นมากเลยทีเดียวก่อนที่จะปล่อยนะครับเพราะว่ามันด้วยเวลาที่เราอยากปล่อยก่อนวาเลนไทน์ด้วยครับครับเราพอเราถ่ายปุ๊บเราก็ต้องรีบรีบตัดรีบอะไรเรียกได้ว่ากลั่นมากแล้วพอปล่อยปุ๊บนาทีสุดท้ายเหมือนทำในสุดท้ายเสร็จกดปล่อยไปปุ๊บแล้วแบบมันเหมือนโล่งครับซึ่งฟีดแบบของ ของของเพื่อนเพื่อนแฟนแฟนเพลงที่ตามเราก็ถือว่าดีดีเลยครับทุกคนทุกคนแฮปปี้มาก<ะ>ทุกคนดูแล้วแบบเอ็นเอ็นจอยมากครับแต่ว่าอ<ะ>เออแต่ว่า,วามันก็จะมีฟีดแบ็คของการตีความ,มที่ต่างออกไปเราอะ่ะตั้งใจให้เพลงเรามันเหมือนเป็นเพลงกึ่งเพลงรักว่าแบบอขอให้เธอบอกมาเราจะเออ Are you r ร a ี y ไปด้วยกันนะเราก็พร้อมจะเสิร์ฟความรักกำลังใจเหมือนเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟความรักกับกับคืนไปให้คุณทันทีเออแต่แต่อีกคุหนึ่งเขาตีความยังไงออืใช่หลายคนเขาก็ตีความไปเป็นเพลงเศร้าอืใช่ครับใช่คือเราลืมความรักเก่าไม่ได้ไงใช่เหมือนพอมีแบบพี่พี่น้องๆในเพจเฟซบุ๊กหลายเพจเาไปลงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแล้ว เออเห็น <c oughs> คอมเมนต์ที่มาเมนต์หลายๆคอมเมนต์คือบางทีเป็นคอมเมนต์แบบหัวใจแตกอะครับอกรธฮะหรือเป็นแบบหัวใจสีดําหรือเป็นแบบร้องไห้เป็นอุโมจิร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับ<อ>ซึ่งผมผมคิดว่าเขาน่าจะตีความว่าเออเหมือน,นพ่อเรามาคุยกันแล้วเราก็สรุปได้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเศร้าต่อเมื่อ,อประสบการณ์ร่วมของเขาอะ่ะมันไม่ดีเขาไม่เขาไม่เลดี้กับเราอะครับอืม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  เขาไม่พร้อมที่จะมูฟอมที่จะอนไปกับเราออืใช่เหมือนเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วพอเขาฟังเพลงนี้มันเลยรู้สึกแบบเศร้าลงไปมากกว่าก็เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับเราเหมือนกันครับคือของแทนเนี่ยยังยังลากผ่านๆครับไม่อีคอมเมนต์แต่ว่าผมม่าชอบอ่านอืมอืมอืมอืคุณชอบอ่านคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์แบบเออแบบอย่าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นนะมันเหนื่อยนะ เออแล้วเหมือนกับมันมีท่อนที่แบบเขียนว่าจะสร้างเรื่องราวใหม่ๆด้วยกันเลยครับเออมีความความสร้างเลยไม่สร้างอ่ะไปแหละ <laughs> เฮ้เย <laughs> แต่ะไโหดร้ายจะวะเออเฮ้ยเฮ้ยแต่เท่าที่เท่าที่พี่หลวงฟังนะฮะรวมไปถึงคุณผู้ฟังที่ตอนนี้ฟังอยู่วิทยุ97.5ของเรานะ <laughs> <laughs> เพลงเพลงเนี้ย บางคนเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่แทนไทยบอกใครที่เกิดอยู่ในมุมที่สวิตสวิตอยู่อาจจะตีความไปว่ามันเป็นเพลงรักของเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่เคยผ่านประสบการณ์อกหักมาคุณดูเนื้อหาเพลงนี้คุณก็อาจจะตีความไปได้แบบดักดักหรือว่ามนมนหรือเศร้ากับความรักครั้งเก่าก็ได้เฮ้ยมันเป็นเพลงที่สามารถอยู่ที่ประสบการณ์ของคนคนนั้นในการตีความถูกต้องไหมครับพลันทรนฮะ ใชถูกต้องครับอเออเราไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอย่างนั้นในตอนแรกเฮ้แต่ผมว่ามันก็มันก็ดีนะแล้วแต่คุณผู้ฟังว่าเขาจะตีโจทย์เพลงนี้ว่าเพลงเพลงนี้เหมาะกับคุณในด้านมุมมุมแห่งความรักหรือเปล่าหรือว่าลืมคนรักเก่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วทั้งสองคนเขาบอกว่ามันคือเพลงที่อยากใช้ให้ทุกคนเนี่ยคุณเนี่ยพร้อมหรือยัง Are you ready หรือยังที่จะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาล่ะ MV ได้ดูไปแล้วนะครับมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายทำกันมานะครับแล้วตอนร่วมงานกับพี่เติร์สเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะอยากรู้จังเลยตอนร่วมงานกับเติร์สทิลเบิร์ดสนุกยังไงบ้างเบื้องบนบอกเลยว่าจะเรียกว่าคุ้นเคยเออคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่แต่บอกเลยว่ามันมากครับคือจริงๆก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนแฮงเอาท์กันอยู่แล้วเลยครับแต่ว่าพออันนี้เป็นงานที่ได้มาทํางานด้วยกันอย่างแบบจริงจังที่สุดเที่เคยทํามาครับผมซึ่ง บอกเลยว่ามันมากเพราะว่าในทุกขั้นตอนเราก็ได้คุยกันแบบแบ็กแอนด์ r พสต์มาตลอดว่าแบบเฮ้ยเอาอย่างงู้นเอาอย่างงี้เอ้ยท่านี้ท่านี้มีแบบเออจริงๆมีจริงๆมีผมดึงเพื่อนผมที่เป็นแบบเรียนคาราเต้มาเพื่อมาช่วยเรื่องโปลิโอแบบเออคิดท่าคิดท่าต่อสู้กันเอาแบบท่าต่อสู้โอ้อบใช่ก็เลยก็เลยได้การสนุกใช่เพราะมันเป็นพวกคุณ บรรยากาศกองถ่ายมันเป็นเพื่อนๆทั้งหมดด้วยไงมันเลยสนุกกับเบื้องหลังการถ่ายทำใช่ครับ<ม>แต่ว่าก็ถือว่าโหดอยู่ครับเพราะว่าอย่างวันจริงที่<ม>ที่ไปออกกองกันมันก็เป็นลานกว้างๆแดดโ<ม>อ้โห<ม>แดดเผาคอคือดำหมดเลยครับออื<ม>ใช่ครับผม,มก,ก็ถือว่ามันอยู่ครับแต่ว่าโหดใช้ได้อยู่ <laughs> ทุกคนก็อย่างอย่างเพื่อนๆน,นักแสดงก็ถือว่า แบบมีช็อตที่เราต้องนอนลงไปตรงพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ือว,ว่ามันอยู่ฮะนะฮะที่เราได้เห็นกันแบบประมาณสามนาทีครึ่งนี่ฮะจริงๆเขาถ่ายกันแบบทั้งวันเลยถูกต้องไหมฮะ น้องๆถ่ายทำกันเต็มวันเต็มวันเลยเอาล่ะฮะอยากให้ทุกคนนะครับลองไปฟังเพลงนี้ลองไปดูเพลงนี้ครับขอแค่เชอบอกมา Are you ready จากเทลนะครับเดี๋ยวจะให้แทนไทยกับพลจันะฝากถึงซิงเกิลนี้กับแฟนๆที่ตอนนี้ฟังคลื่นวิทยุของเราหน่อยดีกว่ารวมไปถึงทางแฟนเพจของเมโล่97.5ด้วยฮะเชิญพลจันทร์ก่อนเลยฮะฝากเพลงนี้หน่อยครับพลจันทร์ครับครับก็สําหรับเพลงนี้นะฮะเราสมควตั้งใจทามากๆนะครับก็คิดว่า อยากให้เป็นเพลงที่สามารถแทนใจหลายๆคนได้เราพเรารู้สึกว่าเรื่องที่เราเขียนขึ้นมานการพูดเป็นคําพูดเนียมันน่าจะละําบากแต่ผมเชื่อว่าพอมันเป็นเพลงแล้วมันคงจะเป็นการสืส่อสารที่ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค,บคือถ้าเกิดใครที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินเพลงนี้เรารู้สึกว่าตรงกับตัวเองเนี่ยก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับขอแค่เธอบอกมาจากวงเทลนะฮะขอได้ที่เมลโล9 7าเจ็ดจุดห้าด้วยนะครับอันนี ดูได้ทาง youtube ด้วยนะฮะแทนท้ายฝากเลยครับฝากหน่อยฮะช่องทางการติดตามพวกคุณวงเทลครับครับผมก็ถ้าใครดูไลฟ์นี้แล้วรู้สึกว่าอยากคุยกับพวกเรานะครับก็คุยกับพวกเราได้เลยนะครับทุกโซเชียลมีเดียช่วย่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น f a c e b o o k y o u t u b e t w i อร์ r i n s t a g กรมนะครับชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ this is tail นะครับผมติดกันหมดเลยนะครับ this is tail t a l e นะครับผม This is Tell. โอเคลองไปตามมาได้นะฮะแล้วฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะครับอยากให้ทุกคนลองฟังกันดูนะฮะ Are you ready หรือขอแค่เธอบอกมานะวันนี้ขอบคุณแทนไทยแล้วก็พลนจังมากๆถ้าเกิดมีโอกาสคงจะได้เจอกันที่สตูนะฮะเมโล9 7กนะครับโควิดหายไปเดี๋ยวมาเยือนสตูอย่างยิ่งครับผมเดี๋ยวโควิดหายไปมาเยือนสตูพี่โดกกนะครับได้เลยครับเกรียมมากครับขอบคุณมากครับและนี่แหละคือวงเทลนะฮะ